ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาใหม่ครับ ถ้าถ้ามันเข้าบ้านไม่ได้ ผมก็เข้าบ้านคนอื่นนะครับ อันนี้เป็นโอ้ทางออกนะครับ โอ้ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ โอ้เพิ่นก็เฮ็ดบุญหลายแท้
อันนี้อาริยาไหมอ๋อเลยอาริยาแล้ว
เอียผ่านมาแล้ว
สร้างนี่สร้างโซนบ้านผู้ใหญ่บ้านนี่เนาะ
เพื่อนทำถนนเพิ่มไง มันก็เลย
ใช่
โอ้มันมันจะท่วมตรงนั้นโอ้มันจะท่วมข้างในครับ
ไม่ท่วมมันสูง
ท่วมป่าแล้วครับ
น้ำ
มันท่วม
โอ
มาแล้ววังสาร้คาม
ป่าแล้ว
มันไม่ท่วม
น้ำมาแล้ว
จ้ามาแล้ว
ถนน
มาแล้วเข้าทางป่า
เออ
โอ
ด้านหลัง
้
ใช่ถนนที่ร่วมกันบริจาค
ทางโน้นน่าจะท่วมเนาะเพราะว่าป้าป้าที่อยู่คณะป้าอีทแกก็บอกท่วมแล้วแสดงว่าตรงนี้มันมันเข้ามาทางโน้นเนาะ
ท่วมแต่ไม่ลึกเท่าบ้านเรา
ครับ
บ้านเราจะลึกหน่อย
อันนี้โอ้เอาอันนี้เขาเอารถขนรถนะครับ
เอารถขนลง
โอ้มันออกไม่ได้ตรงนี้ตรงไอ้ตรงสะพานตรงนี้แหละเสี่ยงเนี่ย
ยังว้าบ่
ตรงไอ้โค้งโค้งนี่แหละ
นั่นไงเขาก็ทำไงสีฟ้า
จ้ะ ไหน
อันทาง
เขามายืน
เราเรามา
นี่นะครับ
แมนเขาใส่อัน
ตอนนี้ก็ อันนี้ก็เป็นเอ่อ
ไว้นี่เหรอ
ผ้าสีฟ้าขาวนะฟ้าขาว
ชิดชนนะครับ นี่ชิดชน นี่ปรัชญานะครับ
พลาสติกบ่
เออที่เป็นเป็นเป็นฝาสลับฟ้ากับขาวสลับฟ้ากับขาว
ตอนนี้น้ำไม่ท่วมครับนี่ครับสะพานครับทีนี้
อ๋อเออเออ
นะ
ดูครับไปได้ฝั่งเดียวนะครับ เพราะว่าสะพานมันกำลังจะขาดนะครับ
ตรงนี้ก็น่ากลัวแล้วเนี่ย
ตรงสะพานน่ากลัวแล้ว
เขามาเบิ่งว่าห้องเดียว
มาเลยครับมาเลยครับผู้นำสูงๆหน่อยมาก่อนนะ
มือต้องพายเรือมาเอ้าเมียน
อืม
มืออื่น
เรือให้
ทะเบียน
มาแน่
กับบ่
ไปแล้ว
เธอเธอสิมาบ่หมื่น
เนาะ ก็นัดกันนี่แล้วสามสี่หลังนี่ออมแอม
ปาดเบิ่งป้ายทะเบียนเขาเจ้าเบิ่งป้ายทะเบียนเขาเจ้านั่นน่ะ
ขึ้นอยู่กับความสบายใจ
แม่น
แล้วก็เปิดกระจกไหม
โอ้
ได้
อัน
มือนี่กะมาเพราะความบ่
วายุเดี๋ยว
ยกมือ
สบายใจ
เป็นขั้นเลย
เดี๋ยวเราต้องรอดูคิว
โอ้เขาเจ้าคือซาแต่ละ
พอเขาจะไปเบรกกลางน้ำบ่ได้ได้น้ำก็ลึก
บ่ได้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 
โอ้ตรงนี้มันทะลุแล้วเปล่า
ฮะ
เออมันมัน
แม่นบ่
ไม่เขาปิดเลนไว้
สุดแล้วมัน
ใช่ใช่ใช่
มันซุดมันซุดฝั่ง
สุดแล้วเออ
เพราะมันถึงไม่เคย
หนึ่งแล้ว
ผู้ใดกับคนดินคนดิน
จริงแล้วเขาไปแล้วเขาปุ๊บมุดไปได้เด้
เขาเจ้าบ่ให้ไปไหม
ก็จะเอาให้ให้เรียนทีละขั้น
อืม
มันมันจะไปติดกัน
อืม
เอาละครับกำลังมีรถเข้ามานะครับ เราจะมีพัดได้นี่
เรา
ไม่อาจารย์พามาแล้ว
เอาบอก
เราก็ต้องการเอารถเราออกนี่แหละ
ขี่ปั่นจักรยานนั่นอยู่
ถึงเอวก็ย่างรถแม่
นิ่มเนี่ยแหละแม่ก็ว่าที่ย่าง
ย่างรถจ้าหนูย่างมาแล้ว
จริงๆของเราเนี่ยอยู่ข้างในนะลำบากสุดเด้
แม่น
ใช่
ครับ
มันแล้วทีนี้พอ
ถือก้อนหมูถ่วมก้อนหมู
แม่นรวมก้อนมือบันนี้พูดอันอันรถห้ากับเข่าไปเฟดหลังห้างห้างเฮ้าแล้วแล้วเนาะ
โอ้กันกันไว้
<laughs> ก้อน
อาสาน่ะบ่
ซอยกันเองนะแล้วเลี่ยนแล้วนะ
บ่แม่น
ถ้าไม่ช่วยกันก็คือไม่ทันเลย
เอา เฝ้าเฝ้าเฝ้าไป
มันรอได้อยู่
ครับไปเฮา
แต่ยังมาเงื่อนผู้ใด
ลุ้นนะครับ เราจะข้ามสะพานนะครับเนี่ย
อัน ว่าเคยเข่าเงื่อนกันกันเลย
ครับเอารถเมื่อกี้มาได้ก็มาได้ครับ ขอบคุณครับ โอ้ดูสะพานกำลังจะพังแล้วนะครับเนี่ยรถบรรทุกหนักห้ามเข้านะครับเบียงเบียงทั้งหมดเบียงทั้งหมดเบียงซ้ายเบียงซ้าย
เห็นไหม
ถ้าเราไม่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เบียงซ้ายขึ้นโน้น
ใช่
ครับ
รู้อยู่
ใช่
อะไรกับที่บอได้
เบียงซ้ายขึ้นโน้นขึ้นโน้นขึ้นโน้นเฮาขึ้นโน้นจังหน่อยเออมันจะบ่ท่วมครับเออ
ขึ้นไปเนินพุทธเออมีเนินมันมีเนิน
นั่นละเฮา
โอ้เซียนเซียน
เอาทางไปหน้าได้นี่ ครับโอ
แล้วมันจะลึกอีกต้รงขอบนี้แม่
นะครับมีจักรยานจักรยานมาได้นะครับ
ค่อยมุดมาแล้ว
เอาเอาเอาโทษโทษโทษค่ะ
ระวังเด้อ
มอเตอร์ไซค์มาได้ไหมครับ
กล้ามาอยู่บ่ผู้สิมาก็ได้
นี่แหละถ้าผ่านถ้าผ่านตรงโค้งนี้ไปได้นี่สบายเลยครับ
ไม่เมื่อเช้าแก๊ปมานะคะเมื่อเช้าแก๊ปมา
เออ
มอไซค์ไม่ได้หรอก
แต่ค่อยไม่เอา
ก็บ่เอาเลย
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
บ่ได้แล้ว
หัวเทียนบอดนะครับ ชั่วมือมีหัวเทียนบ่ฮะ
เป็นระบบฉีดนะคะ
อันนี้ท่วมหมดแล้วครับ
เอาระบบอันอีหยังกับสกูตเตอร์นี่แห้ง
ท่วมหมดเลยครับ
อันที่เป็นแบบพ่นๆน่ะไม่ใช่หัวเขา
ห่างไว้
โอเคครับ
เรียกหัวฉีดมันไม่หัวเทียน
รอดปลอดภัยครับ
แต่เราก็ไม่เสี่ยงหรอก
ครับผม
น้ำเข้าเครื่อง
ครับ
อย่าเสี่ยง ถ้าจะเข้าเดินเข้าซะ
แม่น
แมนห่อสิ่งยางต้อนด่ากันมา
แม่นเออ
ครับโอ้โห
จอดรถไปข้างนอกซะอย่าเสี่ยง
เอาไงยังว่าอันอันโทษนะคะไปด้วยขอไปด้วยได้ไหมก็อ้าวหามึงเราแค่เดียวกัน
เดี๋ยวฮอดฮอดหมองรถรถบ่ต้องจ่ายค่ารถเดี๋ยวสิจ่ายให้หรอก
เออมันเจ้า โอเค ปลอดให้เดียวกัน
สปอร์ตมากเลยค่ะ
เอาค่าไปเฮ็ดอันซอยเนาะ
เออ เฮ้ยแต่มันเป็นความรู้ใหม่จริงๆเด้เราก็ไม่รู้
โอ้ตรงนี้ก็สูงนะครับเนี่ย ตรงนี้ครึ่งล้อเลยนะครับเนี่ย สังเกตนะครับครึ่งล้อเลยนะครับเนี่ย
นั่น
ว่า
นั่น
ครับผม
อืม
ครับครับ
มาประชายังก่อนดีกว่า
เตรียม
ไปแล้วแล้ว
อ๋อ
บอกสาไปเนี่ยจนเขาออกไปอยู่ไปนอนกัน
ก็ออกไปทางนอก
เพิ่งเรื่องจะเซาโรงแรมเหรอ
เออ
บ้าน
ไม่ไปอยู่ขามเรียงคุณนะ
บ้านมหาบุราชพุ่นเนี่ย
อาจารย์สุนันทานั่นมักหิวกระเตงเอาหลาน
ครับ
เนี่ยเบิ้ง
ฉันมาเดี๋ยวหลานออกมาได้
รถ รถรถอ่าอาหารให้เขา
โอเคครับ
อืม
เขาขนเรียบร้อยแล้วหายเขามา
เอาคนแล้วแล้ว
ตอนห้องห้องหาผู้ใด
แต่เฮาคาดหวังว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูสิไปซอยเอาบัญหาเขาเข้าไปหมดแล้ว
โอ้เรียบร้อยครับมาถึงจุดนี้ก็ปลอดภัยครับ The Shield ครับ
แม่เขา